ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อวานนี้ หรือเมื่อตอนที่แล้ว อาตมาภาพได้กล่าว เพื่อให้เกิดสำนึก โดยเป็นมโนธรรมสำนึกในความจงรักภักดีว่า พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สำนักพิมพ์ต่างๆได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตมาจัดพิมพ์นั้นเป็นประโยชน์อย่างมาก ประโยชน์อะไรประโยชน์สามเรื่องคือดำรงชีวิต คิดเรื่องงานบริหารประเทศ และเมื่อวานนี้ก็ได้บอกต่อท่านทั้งหลายไปว่า พระบรมราโชวาทหนึ่งคือปิดทองหลังพระ พระบรมราโชวาทคัดกรองนี้ มีความว่าการปิดทองหลังพระนั้น เมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด ว่าที่จริงแล้วคนโดยมาก ไม่ชอบปิดทองหลังพระกันนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย พระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้ จากพระบรมราโชวาท คัดกรองตรงนี้ อาตมานำมาคิด คิดแล้วก็ เอามาสู่จิตใจของเราว่าเราจะต้องทำแบบปิดทองหลังพระ โดยตั้งเป็นประเด็นว่าทำดี อยากให้คนเขาชมว่าดีบ้า ทำดีอยากได้หน้าวุ่น ทำดีเอาแต่บุญสงบสุข จากสามประโยคนี้ ได้นำมา แต่งเขียนเป็นเครื่องเตือนใจตนเอง ว่า ทำดีเพื่อคนชมต้องคืนขมตรมอุรา เขาไม่ชมสมคณากินน้ำตาทุกคืนวัน ทำดีเพื่อมีหน้าแทบเป็นบ้าเพราะหน้านั่น วิ่งทางนี้วิ่งทางนั้น หวังให้ท่านออกปากชม ทำดีเพื่อมีบุญใจไม่ขุ่นและขื่นขม ทำไปใจรื่นรมเพราะรู้ผลกลกรรมดี ปิดทองหน้าพระหมดใช่ปรากฏรัศมีทองทับจับราคีหน้าพระมีทองรุงรัง ปิดก่อนว่าเงาวับเขาปิดทับดับความขลังเราปิดทับดับเขามั่ง เอาแต่นั่งปิดทับกัน หลังพระว่างมากๆใหญ่ไม่อยากปิดกันนั่น คิดไปไม่สำคัญเกรงพระท่านไม่เห็นทอง หลังพระจึงประเปล่าใครเห็นเข้าก็เศร้าหมองหน้าพระขยะทองยามพิษมองไม่น่าดู ทำดีหวังมีหน้าอนิจจาหน้าอดสูสอพลอกันกรอกรูเบียดเสียดทับกันยับไป ทำดีเอาแต่บุญจิตละมุนสุขสดใสปิดทองหลังพระไว้พระอำไพผ่องโสพล ทำดีคือทำดีอย่าเร่งรีรีบรับผล พระท่านบันดาลดลสุขแก่คนทำความดี ปิดทองหลังพระกันเริ่มเร็วพลันแต่วันนี้ ตามในวิธีตามในยวิธีแห่งพ่อหลวงของปวงไทย ขออำนวยพร